นะคะ แล้วก็มีในหลายๆ พื้นที่เนี่ยก็มีการร่วมบริจาคแล้วก็ นำสิ่งของนะคะไป ส่งถึงพี่น้องที่ประสบอุทกภัยกันแล้วนะคะคุณผู้ฟังอย่างทางด้านของมูลนิธิอาณัตพลซารัมนะคะประกาศรับสิ่งของค่ะคุณผู้ฟังต้องบอกว่าเพียงในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะคะมีชาวบ้านจากหลายอำเภอเนี่ยนำข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยไปร่วม บริจาคกันนะคะอย่างล้นหลามเลยมูลค่าเป็นล้านบาทเลยทีเดียวนะคะซึ่งเมื่อวันที่14กันยายนที่ผ่านมานะคะที่มูลนิธิอาณัตพลซารัมค่ะหรือว่าลูกเติ้งนะคะได้มีชาวบ้านจากหลายอำเภอในจังหวัดบุรีรัมย์ไม่ว่าจะเป็นทางหนองกี่ลำปลายมาศคูเมืองพุทธไทยสงฆ์นาโพแล้วก็บ้านใหม่ชัยพจน์ค่ะได้ขนข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็เครื่องใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีพมาบริจาคกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะหลังจากมูลนิธิได้มีการประกาศรับสิ่งของบริจาคไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายบรรยากาศในเต็มไปด้วยความอิ่มบุญของชาวบ้านกว่า100คนค่ะมาช่วยกันแพ็คสิ่งของแยกเป็นหมวดหมู่แล้วก็ขนขึ้นรถบรรทุก10ล้อเพื่อที่จะเตรียมเดินทางไปส่งมอบให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมทางนี้นะคะก็สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ที่หน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินบุรีรัมย์ได้มีการส่งคลิปภาพการลงไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เชียงรายมาให้ชาวจังหวัดบุรีรัมย์เราได้รับทราบถึงความรุนแรงของน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะก็อยากจะให้ชาวจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยได้ส่งสิ่งของที่จำเป็นไปช่วยเหลือนั่นเองค่ะทางด้านของท่านโสพลซารัมค่ะประธานที่ปรึกษามูลนิธิอาณัตพลซารัมและก็สสพรรคภูมิใจไทย ได้มีการ พูดถึงนะคะว่าในเรื่องของการรับบริจาคสิ่งของในครั้งนี้เนี่ยเพียงแค่คืนเดียวนะคะก็ ท่านได้มีการส่งไปยังไลน์กลุ่มของมูลนิธิแล้วก็ไลน์กลุ่มของ ตนที่มีอยู่เนี่ยประมาณ40กลุ่มหลังจากนั้นก็มีเสียงตอบรับมาอย่างล้นหลามเลยนะคะ ซึ่งก็ก่อนที่จะมีการนำข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็สิ่งของที่จำเป็นในการดำรงชีพเนี่ยมาส่งมอบให้กับทางมูลนิธิเป็นจำนวนมากเลยนอกจากนี้นะคะก็ยังมีบริษัทเอกชนนำรถ10ล้อมาอีก2คันรถกระบะอีก4คันมาอาสาช่วยขนส่งให้ฟรีอีกด้วยนะคะซึ่ง ท่านโสพลเนี่ยก็ได้บอกนะคะว่าสิ่งของที่ได้รับบริจาคมาก็เป็นสิ่งของจากการสำรวจเบื้องต้นเนี่ยมีมูลค่ามากกว่า1ล้านบาทเลยค่ะในฐานะที่ตนเองก็เป็นนักการเมืองเพื่อหลีกเลี่ยงในเรื่องของจริยธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะอย่างมากมายในตอนนี้เนี่ยทางมูลนิธิก็จะส่งมอบสิ่งของไปให้กับหลวงพ่อพระราชวชิระคณีเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย วัดพระธาตุผาเงานะคะแล้วก็ท่านเจ้าคุณพระเมธีวชิโรดมหรือท่านววชิระเมธีนะคะที่ไร่เชิญตะวันเพื่อที่จะนำไปส่งต่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยนะคะชาวเชียงรายเพื่อที่จะพิจารณาแจกจ่ายให้กับผู้ที่เดือดร้อนในพื้นที่ต่อไป ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการแบ่งทุกข์เฉลี่ยสุขให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยสิ่งของที่ได้มาทั้งหมดก็มาจากพี่น้อง ชาวบ้านนะคะทั่วไปนะคะอยากจะใช้คำว่าบริจาคจริงๆนะเพราะว่าไม่รับเงินสดนะคะรับเฉพาะสิ่งของที่จำเป็นเท่านั้นถือว่าเป็นความสามัคคีบางอำเภอเนี่ยอยู่ห่างไกลเป็นร้อยกิโลก็เดินทางมาบริจาคกันนะคะซึ่งก็ เห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกตื้นตันนะคะแล้วก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องนะคะในพื้นที่ประเทศไทยของเรานะคุณผู้ฟังจริงๆเนี่ยถ้าหากว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราถ้าหากว่าเราไม่ได้ประสบภัยนะแม้แต่เพื่อนบ้านเราเนี่ยเราก็ไปช่วยกันนะคะจำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยทางลาวที่ประสบภัยเนี่ยพวกเราก็ไปช่วยเช่นเดียวกันนะคะนอกจากในส่วนของ ทางมูลนิธิอนาถพลที่ได้มีการลงไปช่วยเหลือแล้วนะคะนี่เราเห็นจากไลน์กลุ่มนะเครือข่ายของเรานะคะพี่ตุ่นนะก็แจ้งกันเข้ามานะว่าทางบ้านบัวเนี่ยก็มีการ ไป บริจาคนะคะให้กับพี่น้องในพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะ ช่วงเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะวันที่15กันยายนเนาะก็มีทานน้ำใจจากพี่น้องประชาชนตำบลบ้านบัวนะคะก็ผู้ร่วมบริจาคสิ่งของที่จำเป็นแล้วก็ปัจจัยเพื่อที่จะช่วยเหลือเยียวยาชาวจังหวัดเชียงรายนะคะช่วยเหลือพี่น้องทางเชียงรายซึ่งทานน้ำใจจากพี่น้องชาวตำบลบ้านบัวเนี่ยส่งต่อถึงชาวเชียงรายแล้วนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยเรียบร้อยแล้วค่ะเริ่มจากวัดโป่งผำพัฒนาบ้านกระเดี่ยงรวมมิตรนะคะบ้านถ้ำตุปู่ชุมชนถ้ำพระนะคะบ้านป่าอ้อตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงรายแล้วก็ในวันนี้ค่ะวันที่16กันยายนนะคะจากปัจจัยที่บริจาคก็จะมีการทำโรงทานที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวัดโป่งพำพัฒนาซึ่งอำเภอนี้เนี่ยแม่น้ำกกไหลผ่านค่ะก็จะได้รับความเดือดร้อนราวประมาณ500หลังคาเรือนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยต่างก็ฝากขอบคุณพี่น้องชาวตำบลบ้านบัวจังหวัดบุรีรัมย์ของเราที่ร่วมแรงร่วมใจในการช่วยเหลือกันในครั้งนี้ด้วยนะคะแจ้งกันเข้ามาจากพี่มุกดานักประชาสัมพันธ์จากทางตำบลบ้านบัวนั่นเองนะคะแจ้งกันเข้ามาเนาะก็เป็นที่น่ายินดีนะคะแล้วก็ดีใจแทนพี่น้องที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ด้วยนะคะคุณผู้ฟังซึ่งต้องบอกว่าหลายพื้นที่นะคะที่ประสบอุทกภัยกันนะคะซึ่งก็พี่น้องในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราก็ได้ร่วมกันในการที่จะไปบริจาคด้วยนะคะ เห็นท่าน ผู้ใหญ่พงษ์อนันต์เนาะบอกว่าวันนี้เนี่ยจะนำเสื้อผ้าสิ่งของนะคะจะนำเสื้อผ้าสิ่งของที่รับบริจาคจากชาวบ้านโคกเพกนะคะไปมอบให้กับทางศูนย์ราชการเช่นเดียวกันค่ะเพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือพี่น้องชาวเชียงรายนะคะขอบพระคุณพี่น้องในพื้นที่เนาะท่านผู้ใหญ่พงษ์อนันต์แจ้งกันเข้ามานะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันในการช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยกันนะคะทีนี้มาดูในส่วนของ น้ำที่ตอนนี้เนี่ยก็ สถานการณ์น้ำนี่ก็น่าเป็นห่วงเนาะ ทางเส้นทางของแม่สายนะคะ แม่น้ำโขงนะคะ ซึ่งก็ตอนนี้ในหลายๆ พื้นที่ของที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงนี่ก็เริ่มได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะ ทางด้านของรัฐบาลก็ได้มีการลงไปช่วยเหลือแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวสถานการณ์จะเป็นยังไงเนาะ เราจะพยายามนำมาได้แจ้งให้ได้ทราบกันนะคะ ในทุกๆ พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็พูดถึงกันนะคะ ในเรื่องของภาคอีสานบ้านเราด้วยนะคะ เพราะว่าหลายพื้นที่เนี่ยก็กำลังเริ่มประสบอุทกภัยกันแล้วนะคะ ก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากจะไปร่วมบริจาคนะคะ ก็วันนี้มีหลายพื้นที่เลยที่รับบริจาคกัน ก็เชิญชวนนะคะ มาดูกันต่อค่ะ สำหรับข่าวสารในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ คุณผู้ฟัง ซึ่ง